Active Scene Break สี่ขอรับหนึ่ง Hobby สอง เอช ทู หนึ่ง Choice ครับ Arsenal เนตธนสรโนแอสตันวิลล่าเบอร์ลี่สราวุธเบนเชลซีธนพลพาเลสทาคูเอเวอร์ตันฟูแฮมเป็นแซม บูมทีลีดกิติพัฒน์เลสเตอร์นิกแอนลิเวอร์พูลพี่ตีแมนซิตี้แบงแฮมรูนี่เป็นชยพัฒน์ ซี อาร์ เจ็ด นานี่เป็นเน็กโซโลจิสกรีนวูดมิดเซฟกิติพัฒน์ฮันโตนา อาร์ บี พี ชยพัฒน์แมนยูอาร์เตอร์สกัมปานาเนคาเซิลเชฟยูละพลปอบีเซาชนินสเปอร์เวสต์บรอมพงวุฒนัดเวสต์แฮมวูฟพี่อลงกฎ ขอรับเริ่มที่ hobby เหมือนเดิมแล้วกัน การ์ดเยอะสุด ให้แมนยูแต่คืนนี้ดีกว่าเอาแมนยูเข้ารอบแล้วนี่หว่า
นั่งดูอยู่พี่
กี่โมงพี่แมนยู พี่กะดูไหม
นอนก่อน
พี่กะดูไหม
นอนก่อนแล้วตื่นมาดู
นอนก่อนแล้วเดินมาดู
พ่อพี่จะดูไหม พ่อพี่น่าจะดู
เข้ารอบแล้วคงไม่ดูแล้วพี่แต่ก่อนหน้านี้เขาดูทุกแมตช์เลยนะ
แต่อาจจะอยากดูไง เพราะวันนี้น่าจะเปลี่ยนชุดนักเตะใหม่มา
ลองตั้งเตะไปด้วยอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ตัวที่ไม่ได้ลงน่าจะได้ลงวันนี้หมด
อาจจะเห็นในข่าวบอกว่าจะเอาดีนเฮนเดอร์สันลงจะเอา
วันเบส
แวนเดอร์เบกลงไหมฮะพี่เห็นในข่าวนะใช่ปะ
ใช่
มันเข้ารอบแล้วก็ที่ที่หนึ่งกันด้วยป่ะพี่ ยัง
เออที่หนึ่งของสายพี่ การันตีเพราะว่าที่สองที่สามเจอกันเอง
อ๋อ ถ้าวันนี้ก็ลองทีม สบายเลย
เสือฟันเดอร์เบกฮัตทิกอะไรเงี้ยพวกนี้ผมจะ ปล่อยการ์ดเลย
บาซ่าจะไปยูโรป้าไหมสงสัยบาซ่าจะไปอ่ะบาซ่าจะชนะบาเยิร์นได้วะบาซ่าเจอบาเยิร์นไหมเหรอ
ไม่แน่พี่ บาเยิร์นอาจจะมันลอยลำแล้วไม่เหรอบาเยิร์น บาเยิร์นอาจจะเอาตัว ตัวโลโก้มาลงอะไรอย่างนี้
เซิร์กซี่อย่างเงี้ยเป็นต้น
ไอตัวที่
คารีมริชาร์ดใช่ปะ
ซิลมันอะไรพวกนี้ ที่ขายลายเซ็นเยอะเอออาจจะได้มุสเซล่าลงอะไรเงี้ย
Product Top เหรอครับ Product Top ก็มี พวกเมอร์ลินเมอร์ลินไม่ได้สั่งมั้งมิวเซียมสั่งไปเออยังไม่ได้อินวอยเลยว่ะ แล้วก็มี ยู ซี แอล Go กับ Deco ครับ แต่ว่า เมอร์ลินซุปไม่ได้สั่งมั้งซุป Input Order ไป มิวเซียมมั้ง เปรี้เหรอ เปรี้เก่งไหมเหรอ
แต่ที่ยังเจ็บอยู่เลย
เปรี้ลงเยอะไม่รู้เก่งหรือเปล่า
เจ็บอยู่เลยพี่ ยังไม่ได้ลงเลย
hobby กล่องแรกครับ
แมนซีจังจับ
ดูสิมีใครบ้าง
คาราบาฟเดบรอย ลายเซ็นไม่เอาแล้ว
Green and Gold Allen Red เป็นอาดามะทับหนึ่งสี่เก้า โฟเดน Atmosphere Man City นี่ไงพี่
โอ้โห
เคบาโน่อีกแล้วอ่ะหนึ่งสามห้า เคบาโน่ได้ไหม มาทั้งสองกล่องรู้สึกคอนเนอร์กาเลเกอร์ เบอร์นาร์ดเลโน่อาร์เซนอลทับเก้าสิบเก้า
ของพี่บุญเลยพี่บุญดูอยู่เปล่า
Scorers Club โมโจเป็นดาวิดลุยส์อาร์เซนอล ฟูลซิช
มันย้ายไปฟลาเมงโก้เลย ฟลาเมงโก้ปะ
รอสบาร์คลีย์ โอโนมาฟูแฮมครับ
ฟูแล่มมาหลายใบแล้ว
ฟูแฮมไม่เยอะจริงอ่ะหนึ่งเก้าเก้า ซาก้า อุ้ย
มาเลย
อาร์เยนโรเบน เชลซี ซูเปอร์สะ
ยินดีด้วยครับ
เพิ่งมาเทคกับเบรกนี้ดีกว่า เชลซีเหมือน อีกเบรกเมื่อกี้อีกเบรกอีกคนดีกว่า Silver เป็นชอนลองสตาฟนิวคาสเซิลครับ Pink เฟเดริโก ฟาร์นันเดสนิวคาสเซิล pink ไม่ run นะจ๊ะ Red เนี่ย run แม็กโกดริกท็อปหนึ่งสี่เก้าเชฟยูพี่ผมว่าพวกจากที่เปิดมาเนี่ยพวกทีมเล็กแม่งทำการ์ดเกิน มี
เหมือนเป็นเป็นเพลิน
<laughs> โทโมริเอเวอร์เจนแม่ง มีทางไหมวะทำไมรู้สึกทีมเล็กมันออกเยอะจังเนาะ นี่เลยอิลิกาเซีย
ผมยังไม่เห็นกินหูสักใบเลยพี่
แมนซิตี้ เออยังไม่มีเบสฮัตกินหมดเลยจริง
เออ
ฟาเบียนสกี้ เวสต์แฮมทับหนึ่งสามห้า
นะนะ
ให้นัดเขา วอตกินส์ วอตกินซีซั่นนี้ก็ไม่เห็นเปรี้ยงป้างเลย
นี่ไงทีมใหญ่
โมโจเทียโกซิลวาเชลซี
ที่จริงผมยังไม่เห็นกินหมูมาสักใบ
จริงพี่แดเนียลเจมส์แมนยูทับหนึ่งเก้าเก้า
ไอ้นี่มัน เป็นจำกัดหรอกินอยู่
ชาลีเทเลอร์ silver จบ hobby ขอรับ
ของเนี่ย
เอ้ย มา top loader ให้ก่อน top load ให้ก่อน มี product Topps มาให้เล่นไหม เดโก้ไงครับ Topps ยู ซี แอล Go ครับ
ตอนมาไซไง
เออ คนไทยน่าจะเข้ามาเยอะสำหรับสายนิ่ง มีสิทธิ์ลุ้นเมสซี่นะ
โดด้วยโดด้วยโดก็เซ็นรู้สึก
โลกก็มีจริง
ลุ้นแค่สองตัวเนี้ย
เฮ้ยมันต้องมีตัวอื่นเซ็นด้วยไหมฮะมีวะ
มีเซ็นอื่นแต่ว่า
นี่อ่ะ ไม่จี๊ดจ๊าด
อืม พูดถึงคุณค่ามันก็ต้อง
หงยังไม่ออกเลยเออพี่ลิเวอร์พูลก็ไม่มีอะไรออกไม่มีลิเวอร์พูล run เลย ของโซฟาเนี่ยไม่มีลิเวอร์พูล run เลยจริง
เมื่อกี้มีใบนะพี่มี เห็นเห็นอยู่แต่เมื่อคืนของไอเติ้ลมันออกแต่ลิเวอร์รัน กับเชลซีรัน ออกเยอะเลยเมื่อคืน เบรกอย่างนี้ก็ง่ายดีพี่แป๊บๆก็จบ
จริง ไม่เหมือนสมัยก่อนโอ้โหทุ่มหนึ่งถึงตีสองตีสามไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ ตอน World Cup สองสิบแปดคืนแรกเปิดไปห้าเคสอย่างเงี้ยพี่ ผมเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ตื่นเช้ามาแล้วปวดมือปวด ไอ้ตรงข้อศอก ปวดมาก พี่ดูดิ World Cup แม่งกล่องการ์ดโคตรเยอะแล้วเปิดไปห้าเคสทุ่มหนึ่งเสร็จตีสี่อะพี่ ตอนนั้นอะ เกือบตายได้ถ้ามีอีกคนคงเปิดต่อแต่ไม่ไหวแล้วเหมือนตอนนั้นพี่บงพี่แบงก์ก็อยู่มั้ง กลับบ้านตีห้า เมียนึกว่าหนีเที่ยวอ่ะ
ช่วงที่ผมนะพี่
เออถ้าช่วงนั้นอ่ะก่อนบอลโลกช่วงนั้นอ่ะแม่งโคตร บ้าเลยแต่สมัยนี้คงเป็นไปไม่ได้พี่เพราะกล่องมันแพง ยุคนั้นมันกล่องละสามพันกว่าบาทสี่พัน เฮชชูกล่องแรกครับ ผมไม่ออกเลย
อ๋อโฟเดน มันต่ำ
โฟเดนแคร็กพี่ตีบอกไว้ฉะนั้น
ขอโฟเดนออกสเตอร์ลิง
เออแปลกว่ะพี่นี่เปิดมานี่ยังไม่เห็น base card กรีนอยู่เลย จริงๆแม้แต่ใบเดียวยังไม่มีเลย
มันเป็นการหลอกลวงของ panini จากหน้ากล่องพี่ ไอตัวที่อยู่หน้ากล่องเนี่ยไม่มีใครออกเลยพี่ ที่สังเกตดิโอบาก็ไม่มี เคนยังไม่มา
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวในกล่องเนี้ยเดี๋ยวมีมาให้ พี่พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันต้องมาเลย พี่พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันต้องมา นี่ไงพี่ลาพอร์ตแมนซิตี้เห็นปะ
โอ้โห โอ้ แล้วมันอยู่แพ็คเมื่อกี้พี่
โอ้ย
ไอ้เนี่ยแพ็คอะไรอ่ะ เห็นแป๊บๆน่าจะสีฟ้า
ราฮิมสเตอร์ลิงให้
ๆโอ้โห เออมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะพี่ ตัวลิงอ่ะ หมายถึงมูลค่าการ์ด
เป๊ปไม่เชื่อใจแล้วนี่พี่
เราจะไปบาซ่าเหรอ
เหรอ
ไปคู่กับเดปายเนี่ยเหรอ
ไหวเหรอ ที่แต่เอาจริงเซอร์ลิงถ้าไม่ไปต่างประเทศในอังกฤษมันไม่น่าจะมีใครเอาที่นิวคาสเซิลอย่างเงี้ยเขาจะยอมเล่นนิวคาสเซิลไหม
เออเป็นไปได้พี่
เพราะว่า top
ค่าเหนื่อย
top ห้า top หกคงไม่มีใครเอาหรอกถูกไหมพี่สเตอร์ลิงใช่ไหมณจุดนี้
ค่าเหนื่อยอาจจะสักหกแสนนิวคาสเซิลน่าจะจ่ายไหว
น่าเป็นนิวคาสเซิลทีมเดียวเลยว่าที่จะเอาเซอร์ลิงที่จะจ่ายไว้เซอร์ลิงเนี่ย
ไปลุ้นหนีตกชั้น
ปีหน้าไง นาบีเคตา เนโกวิลเลียมส์ green ของลิเวอร์พูลแต่ไม่ run นะอลิสัน green ใบที่สองสจวตดัลลัสลีดส์ ฟาบิโอซิวานี่อาสลีให้ก็ได้
แล้วก็เงียบไปเลย
ไม่ได้ลงเลย จริง Purple เป็นเจมี่วาร์ดี้เลสเตอร์ ไม่ run เช่นกันนะจ๊ะแคร็กไปไหนแล้ว
หลังสุดที่
นี่ไง แคร็กคือ ออกบอนน่าเวสต์แฮมอ้าว
แล้วเห็นสีฟ้าฟ้า
เข้าทางนัดเขานี่หกทับยี่สิบสาม พี ซี Love เนี่ย
สีฟ้าฟ้าทำไมไปออกเวสต์แฮมวะ
พี ซี Love เนี่ย
นัดไม่เอาแล้วมั้งการ์ดอ่ะ
เงียบหางอนตั้งแต่ เมื่อกี้ random สองซองแล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ยงอนไปแล้ว Emergency ไม่มีกรีนจริงเนี่ยเฮกเตอร์เบลรินซิลเวอร์อาร์เซนอล เคอร์ติสโจนส์โรบบี้เบรดี้เบอร์ลี่กรีนไม่ run ไม่มีจริง จริงๆของจริงๆเลยพี่
เออ
ถ้าเราเปิดไปสอง hobby หนึ่ง choice สาม เอช ทู เนี่ยยังไม่มีกรีนวูดเลยว่ะ
แต่ซาก้าหลายใบนะ
เออซาก้าน่ะหลายใบ วอตกิน อาร์ ซี มาหมดแล้วนอกจากกรีนวูดเอาจริง แปลก แปลกแต่จริง ต่อไป เอช ทู กล่องที่ สองครับ
ลุ้นแค่เบรกการ์ดยังยากเลยจริง
จริง
สามเม็ด
อาจจะเปี้ยงเดียว color bar ใน choice ก็ได้นะพี่ base card ไม่ต้องเอา
เป็นไปได้เป็นไปได้
หรือจะเป็นลายเซ็นเลย
ไปเซ็นกินหมูเหรอพี่
<laughs>
พี่ไปเซ็นตั้งแต่เมื่อไหร่
รานิกจะ work ไหมรานิกมันระยะสั้นอยู่แล้วไม่เหรอ แต่เขาอาจจะบอกว่าเขาควรจะเป็นผู้จัดการต่อก็ได้นะ รานิกนี่เขา original เป็น เหมือนแบบคนที่ครอปไอ้นี่ตามใครต่อใครตามนะ มาถึงก็ชนะอะไรไงชนะพาเลทหนึ่งศูนย์เนี่ยแมนยูใช่ป่ะใช่ เฟรดยิงอย่างสวย ต้องให้เวลาเอาจริงโค้ชใหม่นี่ต้องให้เวลา แต่แมนยูตัวมันดีอยู่แล้วอ่ะมันควรจะเล่นดีเอาจริง
เฮ้ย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  one of one บ้าน
วันวัน
ใช่ไหมวะ
วันวัน
สีมันสะท้อน
one of one พี่ใช่ one of one พี่ บอกแล้ววันนี้จะมี one of one
ว่าแล้วสิ
ไม่เห็นเป็นลายเซ็น
ไม่เซ็นปะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนกลับละ
เออเมื่อกี้พี่เปิดไม่รู้สึกเหมือนมีการ์ดกลับหลังอยู่มันมันหนากว่าซองอื่นอยู่
แต่เป็นลายเซ็นวันวันได้
บรูโน่ลงไอจีบอกเฟรชจะเปิดเฮ้ยแหมใจร้ายหายแหม ไอเราก็ไอ้นี่แหละเขายิงแหมเฟรชจะเปิดไม่น่าใช่
มันแซวมันแซวอยู่เดี๋ยว
เฮ้ยมันเป็นคนบราซิลยังไง ต่อให้คนแบบด่าเขาเยอะอะไรยังไงพื้นฐานบอลมันต้องดีเพราะว่าไงนักบอลบราซิลระดับเลเวลเนี่ย
มันตัวระดับทีมชาตินะพี่
อ่ะถูกไหม แค่คนไปแซวมันมากกว่าหรือเปล่า
มันชอบมีลูก
ที่เหมือนมีอะไรหนาๆเลยอ่ะคิดไปเองวะ ไม่มี แต่รู้สึกเหมือนกันตอนแรก นี่ไง
นี่ไง
กว่าจะมา
Emergent
Emergence Greenwood Dale Stevens Burnley
สองเบรกการ์ดน่าจะเป็นพันใบอ่ะ <laughs>
Charlie Taylor Purple เอเซ่เอเซ่นี่กลับมาเล่นแล้วนี่หว่า คนจะกลับมาฮือฮาเหมือนเดิมไหมเอเซ่
ต้องดูของ
วัตกินซิลเวอร์เคนนี่ เราจะคิดไปเองว่าปัน ตอนแรกนึกว่ามีจริงๆแต่มันไม่มี คงน่าจะเป็นเงาสะท้อนนะทั้งนั้น ซาฮา เคอร์ติสโจนส์กรีนอาร์ซี เจมส์จัสติน พี่อาจจะเป็น วันวันแมนซิตี้ให้พี่ตีก็ได้นะ
ขอบคุณครับ
แมนซิตี้แมนซิตี้ตัวห่วยสุดอะไร ลาพอร์ตว่ะ
<laughs> รับปอร์ตเงี้ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ถือว่าวันพี่แต่มันก็ถือว่าเป็นวันวันนะ
ผมมีแล้วรับปอร์ตวันวันนะพี่
เหรอ
คนขึ้น เด็กได้มาเมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่มีแล้วพี่เก่งวันนี้วันนี้หมดจบแค่นี้แล้วจริงๆครับ พี่เคยเล่นในแม็กกับผมแล้วพี่ได้วันวันอะไรด้วยวะของไอ้หลุยส์ซิวา
เอ่
ที่เคสนั้นมันสามใบอ่ะใช่ป่ะพี่
อ วินิซิอุส
พี่ random แล้วพี่ได้ spot หนึ่งหรือได้มันดิดหรืออะไรสักอย่างป่ะ
เออวินิซิอุส
base card นะพี่
เดทการ์ดวันวัน
ตอนนั้นมันไม่ใช่ซีเรียสเนี่ยมัน random มันเป็น filler แบบทีมเลยใช่ป่ะ
เออใช่ เป็นลง filler แบบท้ายๆเลยสปอร์ตสุดท้ายนะ
ดอนรัตเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าน่าจะเปิดมาที่กล่องละสามร้อยดอลมั้งครับ ยังคุยอยู่เลยว่าดอลลาร์น่าจะสามร้อยดอลมั้ย ต่อกล่อง ไหนดูดิ เบนจอห์นสัน
ว้าวยินดีด้วยนะ
เวสแฮม
ครับ
วันอวัน ดูอยู่ปะเนี่ย ไม่ดูนี่ยึดนะ
เอา
ตอนแรกเอาจริงเห็นสีเลยแต่นึกว่าจะเป็นเบอร์ลี่
เอา เอาชิชาริโต้มาแลกแล้วนะ
ไม่มีแม็กไซส์เล็กด้วยหยิบก่อน นั้นไม่ดูอยู่ยึด น้อยใจหนีไปแล้ว ดูดิจนป่านนี้ยังไม่อยู่เลยมันไม่รู้ว่าได้จริงนะพี่ผมว่ามันไม่ดูอยู่
แต่เราเราตัดต่อได้พี่เราตัดคลิปช่วงเมื่อกี้ออก
เฮ้ยแม็กดำด้วยเอาแม็กดำไปก่อนแล้วกันนะ
เนี่ยเข้ากันนะพี่วันออฟวันแม็กซัม
พี่ได้ทำราคายังครับ ยังเลยอ่ะ มันออกเมื่อไหร่อ่ะไซยังไม่ส่งข้อความมาเลยมันออกเมื่อไหร่ยี่สิบสองไหมเหรอไม่ใช่ไหร่ เฮ้ยเดี๋ยวไซไม่ก็ส่งข้อความมามาสัก อาทิตย์หน้าหรือเขาจะหญิงไม่ส่งมาหาสมมติก็ได้นะไปหรอเดี๋ยวเขาต้องส่งมาแหละ
พี่ไม่มีติ๊กเกอร์ให้เวททำเหรอพี่
ไม่แทมติ๊กเกอร์ไม่มีอ่ะ
พี่เอาแมนยูติดให้นัดก็ได้นัดเอาอยู่
<laughs> แหมทำเป็นแต่ละคนรักผมจริงแม่งยิ้มอยู่พี่เชื่อผมดิ
นัดเอาชิชาริโต้มาแลก วันออฟวันนี้ไปนะ
อ๋อมยังทำไม่ได้หรอก เต็นเพราะว่า ยังไม่ได้ sales sheet กับราคาเลยไง เออ ยังไม่ได้ราคาเลยไงต้องได้ราคาก่อนดิ แต่ว่าปกติไซมันจะส่งข้อความหาซุปประมาณเจ็ดวันก่อนออกถ้า ถ้าวันที่ ยี่สิบสองออกมันก็คงทักมาประมาณวันที่สิบสี่สิบห้ามั้ง แต่งวดนี้เขาอาจจะทำราคาง่ายเขาก็ไม่ทักมาก็ได้นะเดี๋ยวเราก็หน้าด้านไปทักเขาไง
แพ็คสุดท้าย อ้าวคุยโร่
มา เบสใบเดียวของกล่องเป็นเบสแมนซิตี้ครับพี่นี่ดวงดีจริงๆนี่ไง
สองกล่อง ล้วนแล้วพี่ อุ้ยซิลเวอร์เคซุส
เอ๊ะมันจะบอกว่าไทเกอร์ป่ะ ใช่ป่ะ
น่าจะใช่
ไทเกอร์นี่ว่า เบิร์กไวน์
ลายเซ็น
ราฮีมสเตอร์โอ้ยซิตี้ซิตี้หลายใบเลยนะเนี่ย
โอ้โห เวิร์กไฟเวิร์ก
โอ้ยพี่สามใบเลยนะ
โคตรคุ้มอ่ะพี่
พี่พี่อาจจะได้ไทเกอร์ซิตี้ก็ได้นะ
ของเฟนี่
พี่ไอ้ฟูแฮมเนี่ยแม่งโคตรโกงเอาจริงมีใครมีความรู้สึกไหมครับ สิบสองครับยี่สิบเก้าไทเกอร์นี่ออกยากไหมเหรอ ตัวดังไหม
สามใบต่อ
สีแดงนะปะ แมนยูปะ กินอูดปะ
ไม่ใช่
แขนขาวไม่ใช่นะ แดเนียลเจมส์ไทเกอร์ไทเกอร์ไม่สวยว่ะ
อันนี้ต้องอยู่สปอร์ตลีกป่ะพี่
ย้ายไปหลีดแล้วไทเกอร์ไม่ run นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าสวยจริงๆครับไทเกอร์ครับ เฮ้ยสีแดงน้อยพี่
อืม
แอบดูก่อนได้ปะ ไม่เห็นอ่ะ อุ้ยทางนี้นี่ มองไม่เห็นน่ะ อย่างนี้ไม่ใช่นะ
โอ้โห
เทียรี่อองรี ไอ้กล่องนี้แม่งคุ้มเวอร์เนอร์เชลซี โอ้ย โอ้ยครับ legend อองรีซึ่งไม่ได้ run นะจ๊ะ by the way อาร์เซนอลเน็ตนี่ว่า
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับหยิบแม่ให้ครับทำไมไม่หยิบมาหลายๆอันครับเมื่อกี้ครับ สามสิบห้าโหเติ้ลแม่งเอาไปหมดเลยอ่ะ ทำไมเป็นคนที่ใส่อย่างนี้เนี่ย
สีว่ามา
รอดตายเพราะใบสุดท้าย เน็ตบอกไว้เช่นนั้นเฮ้ยอาร์เซนอลเรามีติ๊กเกอร์นี่ว่า อ้าว เข้าทางเข้าทางเดี๋ยวมัน หมดติ๊กเกอร์ใหม่แล้วก่อน
โอ้ยทาเจ๊งไปโปรโมทมานานแล้วพี่
เอ้ย ใครส่งอะไรมาขอโทษเพิ่งเสร็จงาน อืม
สวยนะคอยอะไรสวย
อ๋อ น่าจะอะไรอีกอะได้วันนั้นวันมีบทอะไรอีกอองลี นะ ทำไมให้ไทเกอร์แล้วยังให้องลีอีกจะร้ายเหรอคนคน หรือว่า เลือกปฏิบัติไงวะนัท ผมเลือกปฏิบัติไงครับ คุณกล่าวหาผมนี้ผมไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ
โอ้แต่สวยจริงนะวันของวัน
สวยนี่
สวยมาก ผมว่าสวยกว่าปีที่แล้วนะพี่วันของวัน
แต่แต่ปกติ choice มันชอบจืดพี่เอาจริงสำหรับราคากล่อง choice อ่ะมัน ได้กล่องนี้มันน้อยอ่ะ โดยโดยปกติแล้ว choice มันจะค่อนข้างจืดพี่ แต่แค่ choice มันมีสิทธิ์ได้พวก Color Blast พวกอะไร พี่แต่มันแปดใบอะสติ๊กเกอร์เวสต์แฮม เดี๋ยวสั่งให้พิเศษแล้วไหมครับ ถ้านัดอยากได้ผมจะสั่งให้ คุณ base card มันคงไม่ต้อง อะไรนะพี่นะ เดี๋ยวค่อยทิ้ง มา recap ให้ การ์ดที่ไม่ run ตีแยกให้แล้ว ขอบคุณครับ ถ้าเปิดตัว สามร้อย จะขึ้นเท่าไหร่อาจจะลงก็ได้ครับ ขึ้นไม่ขึ้นมันอยู่ที่คนซื้อและคนเล่นเยอะแค่ไหนครับ Green Dale Stevens Burnley Burnley Charlie Taylor Esse Base Card Watkins Base Card Curtis Jones Green อ่า James Justin Neco Williams Stuart Dallas Jamie Vardy Robbie Brady Pink Federico Fernandez Saka อีกหนึ่งใบ อ่า Watkins Gallagher Emergence Greenwood แล้วก็ Werner Chelsea จาก Choice Red จาก Choice ซับยี่สิบเก้าโจไบรอันอ่าชื่ออะไรนะฟูแฮม อารามะทับหนึ่งสี่เก้าวูฟเคบาโนฟูแฮมนี่เล่นหลายใบนะทำเล่นอีกสามห้าเนี่ย เลโนทับเก้าสิบเก้าโอโนมาฟูแฮมอีกแล้วหนึ่งเก้าเก้าสองเบ็ดได้ประมาณสี่ใบ แมกโกดริกเชฟยูทับหนึ่งสี่เก้าฟาบิอันสกี้ทับหนึ่งสามห้าแล้วก็แดเนียลโอ้ยแดเนียลเจมส์ได้ดันสองใบเลยว่ะทับหนึ่งเก้าเก้ากับได้
คุ้มแล้วแมนยูอาเธอร์
ไทเกอร์ ไทเกอร์สวยดีอ่ะ ไม่ค่อยเห็นคนขายด้วยมันคงไม่ค่อยออกเปิดน้อย
น้อย
ไทเกอร์สวยดีเสียดายย้ายไปแล้วแดเนียลเจมส์อยู่ในแมนยูอาร์เตอร์ป่ะวะใช่ดิอยู่แมนยูอาร์เตอร์ส เวสต์แฮมก็คุ้มนะทำเป็นเล่น ครับ ยี่สิบสามออกบองหน้าเจ็บยาวเลยนะกับ วันวัน เบนจอห์นสันช่วงหลังลงด้วยนะ วันวันเบนจอห์นสัน แย่งตำแหน่งคูฟัวคูฟาวก่อนนะนี่นะเว้ยนะ อาร์ซีด้วยนะ นี่ให้แม็กพิเศษสีดำด้วยนะ
นั้นบอกไม่เอาครับ
อ่าลายเซ็นมีโรเบนหนึ่งใบไม่ run นะจ๊ะแล้วก็อันนี้ก็ไม่ run เหมือนกันแต่ลายเซ็น Choice เทียรี่อองรี ไม่ run นะจ๊ะเช่นกันอุ้ย ปิดยาวหน่อยไม่เป็นไร ล้นไป หมดจบจุดวิดีโอก่อนแหมทีเงี้ยมาขอบคุณ ไม่ต้องเลย